เฟอร์นิเจอร์ลอยกับ built-in มันแตกต่างไงฮะ
ประตูกดก็เด้งคุณลิงลองไปกดดูก็ได้ครับ
ลองดูนะฮะ เรียกว่ามีคอนโดซ่อนอยู่ในบ้านเหรอ
ตอนนี้เปิดเข้ามาในคอนโดเลยก็แปลว่าจะเจอโซน living นี้ก่อนคือเราเริ่มออกแบบก็คือว่าเราจะเขียนแปลนบ้านทั้งหมดออกมาก่อน
เกิดรู้สึกว่าอยากได้เฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยสั่งทำพี่โชติ
ใช่
รับทำบ้านนี้ปลั๊กเยอะมาก
ว่ามัน detail แบบมันเยอะอยู่
เริ่มรู้สึกไม่แพงละอ๋อคอนเซปต์คอนโด
ใช่
สนับสนุนโดย AA ฟิล์มกรองแสงรถยนต์ที่ใครๆก็ใช้ สวิตตี้ไมล์กล้องบันทึกหน้ารถมีไว้อุ่นใจ ตัวแทนวิริยะประกันภัยคุณปณิธิ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Linkไปเรื่อยนะฮะ ต้องบอกว่าวันนี้พิเศษเป็นรีโนเวทนั่นแหละ แต่ว่าพิเศษอะไรนี่คือคนรับรีโนเวทจริง ๆ แล้วนะฮะแต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าบ้านหลังนี้
ครับผม
3 ชั้นกับงบรีโนเวท3 ล้าน ต้องเรียกว่ารวมค่าออกแบบ แต่ที่แน่ก่อนอื่นนะฮะ ขอหลบแดดและหลบเสียงดังเข้าบ้านกันก่อน มาเข้ามาดูกันหน่อย
ได้ครับ
ปึ๊บ โอ้โห ตามมาเลยครับ ตั้งแต่รั้วบ้านตรงนี้ประตูบ้านนะฮะ ทุกอย่างนี้งบ 3 ล้านนะครับ เข้าไปในบ้านอีกรอบหนึ่งเพราะตอนนี้ยังมีเสียงดังอยู่ข้างบ้านเขาทำอยู่เหมือนกัน <laughs> ดูประตูครับ เดี๋ยวเรามีภาพ before ให้ดูนะฮะ ตอนที่เรานั่งคุยกันข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวจะพาชมบ้านด้วย ก่อนอื่นนะฮะเราต้องมารู้จักนะครับ วันนี้เจ้าของที่รีโนเวทจริง ๆ ที่ผ่านมาเป็น flip บ้านทั้งอธิบายอย่างนี้นะ flip บ้านคือเอามาตกแต่งและขายแต่นี่คือการรีโนเวทจริงๆนะฮะแล้วก็วันนี้เรามากับเจ้าของเพจรักบ้านหลงบ้านนั่นเองเดี๋ยวให้แนะนำตัวอีกรอบหนึ่งสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับโชตินะครับเพจรักบ้านหลงบ้านนะครับ
ก่อนอื่นต้องบอกเลยฮะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยถ้าเกิดเดี๋ยวสนใจนะ ถ้าบอกมาจากทาง Linkไปเรื่อยนะฮะมีโปรนะฮะเรียกว่าส่วนลดบวกเพิ่มพิเศษ <laughs> หยอกหยอก
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ลิงก์พิเศษเลยได้ครับ
<laughs> บวกเพิ่มนะฮะ
ได้เอ้ยไม่ใช่ลด
เยอะ โอเคหยอกหยอกครับก็ลองมาสอบถามเดี๋ยวช่องทางการติดต่อนะฮะก็ YouTube อยู่ใต้คลิปนี้Facebook ข้างบนนี้นะฮะไปดูผลงานรักบ้านหลงบ้านได้นะฮะก่อนอื่นต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะฮะคือไม่ใช่แค่บอกว่าเรา3ล้าน3ชั้น มันมีค่าออกแบบตั้งแต่ภาพ 3D
ใช่
นี่มาดูตัวอย่างครับ นี่ภาพ 3D เลย
นี่ครับ 3D ก็จะเป็นแบบคือเราเริ่มออกแบบก็คือว่าเราจะเขียนแปลนบ้านทั้งหมดออกมาก่อนนะฮะส่วนใน detail แต่ละห้องเนี่ยว่าห้องแต่ละห้อง living ห้องครัวห้องอะไรเงี้ยอยากได้อะไรบ้างก็จะออกแบบมาให้เป็นภาพเห็นแบบเสมือนจริงก่อนเลย
คือทำไมต้องออกแบบก่อนครับพี่
เพราะว่าจริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่าเราไม่ออกแบบก่อนเนี่ยหนึ่งเนี่ยเราไม่เห็นภาพของเจ้าของบ้านอะจะเห็นภาพหนึ่ง ช่างเห็นภาพหนึ่งคนก่อสร้างเห็นภาพหนึ่ง การที่เราออกแบบมาเนี่ยทำให้เราทะเลาะกันแก้ไขกันตั้งแต่ในแบบพอแบบมันจบเรียบร้อยแล้วเวลาก่อสร้างมันง่ายทำให้คอสก็ถูกลงลดลงไปด้วยแล้วก็จะแก้หลักๆให้แก้ครั้งใหญ่ๆนะ3ครั้งใหญ่ๆเลย
แต่บ้านหลังนี้ที่มีการแก้เพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยมีความเชื่อของเรื่องฮวงจุ้ยด้วย
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องอย่างนี้ว่าคือจริงๆเจ้าของบ้านชอบแบบที่ออกมาตั้งแต่ดับแรกละแต่ปรากฏว่าเขาเอาซินแสมาดูบ้านเพิ่มเติมก็เลยจะมีการปรับแก้เรื่องโทนสีเรื่องอันนี้วางไม่ควรวางอะไรเงี้ยครับ
เรื่องเหลี่ยมมุมโค้งอะไรที่เรารู้กันและนี่คือการแก้ไขออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูนะฮะเริ่มตั้งแต่นี่คือโซนที่เราเข้ามาจากบ้าน
ใช่
ถ้าเกิดหน้าบ้านที่เราเห็นเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่รั้วบ้านที่ผมบอกอะกระเบื้องพื้นบ้านถูกไหมฮะข้างบ้านด้วยคือนี่คือแก้ทุกอย่างในงบ
3 ล้านบาท
รวมตั้งแต่ 3D ด้วยเพราะว่าเราดูตั้งแต่หน้าบ้าน
ใช่ครับจริงๆมันยากในส่วนของที่ว่าไม่ได้เอาอะไรมาใช้เลยถ้าดูในภาพเดิมอะการรื้อถอนหรือว่าการทำอะไรแทบจะไม่ใช้ของเดิมใช้แค่น่าจะเสากับคานบ้านอย่างเดียว
เอาจริงถ้าเกิดเราทุบกำแพงบ้านออกได้เนี่ยเรียกว่าจริงๆเหมือนสร้างใหม่ทั้งหลังเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แบบแรกเราเข้ามาในบ้านนะฮะเมื่อกี้เราหน้าบ้านเราเห็นคร่าวๆเพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบเป็น detail ที่เราอยากโชว์แต่นี่คือจุดแรกแล้วกันนะฮะ
อ่าครับ
จุดนี้เลยที่พี่โชติบอกว่าผมก็เห็นภาพแล้วแหละ before เนี่ยประกอบไปด้วยแล้วกันเนาะ
ใช่ before ก็จะเป็นแบบเนี้ย
มันคือกงอะไรแบบ
ใช่
ไม่เข้าใจคืออาจจะเป็นเทรนด์เพราะว่าหลังนี้ประมาณกี่ปีนะครับพี่
ประมาณ 11-12 ปีครับ
นี่คือเทรนด์ใหม่ในปี 2568 อันนี้คือแนวคิดไงครับพี่ทำไมถึงเอากรงออก
ตรงนี้มันจะเป็นสไตล์แบบมูจิแล้วก็สไตล์แบบมินิมอลผสมผสานกันก็คือว่ามันจะเป็นสไตล์ไม้เรียบๆขาวๆแฝงไว้ด้วยฟังก์ชันซึ่งจริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้ใช้งานได้หมดตู้เก็บของตู้วางกุญแจลิ้นชักทีวีเนี่ยยังไม่ได้แขวนถ้าแขวนก็จะสวยกว่านี้มีชั้นวางเล็กๆและที่สำคัญเนี่ยจากบ้านเดิมเลยอ่ะจะเห็นว่ามีประตูที่แบบห้องเก็บของโชว์แบบซะแบบเด่นอ่ะเราก็เลยลดความเด่นของห้องเก็บของก็เป็นประตูกดกระเด้งคุณลิงลองไปกดดูก็ได้นะ
ลองดูนะฮะ เอาใช้ผักเอา
กดกระเด้งเอาฮะ
อ๋อ
เนี่ยครับ
โอเค
แล้วก็เปิด
ปั๊บ
ข้างในจะรกก็ไม่เป็นไรฮะแต่ข้างในก็ทาสีก็เก็บของได้เลยเนี่ย
ก็คือทำเป็นที่เก็บของไป
ใช่ซึ่งห้องเก็บของตามหลักเราไม่ได้เปิดใช้บ่อยอยู่แล้วเราก็
นะ
แต่ให้มันดูเนียนๆตาจะสวยกว่าไปนะ
แต่นี้คือดูดีนะเนี่ยมีไฟแบบให้เล่น
มีไฟซ่อนให้ด้วยเนี่ยครับ
ปุ๊บ มันดูแบบด้วยตามเทรนด์ยุคนี้นะมันต้องซ่อน
ใช่ครับ
คืออันนี้ต้องบอกบางคนว่าเฮ้ยถ้าฉันไม่ built in เนี่ย คือราคาอาจจะไม่3ล้านหรอกแต่ว่ามันจะมีอะไรหลายอย่างเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆว่าเหตุผลทำไมต้อง built in นะอันนี้คือมุมแรกก่อนมุมถัดมาอีกมุมหนึ่งอันนี้แหละนี่คือใจกลางซึ่งเราตัดออกไม่ได้ถ้าตัดออกนี่คือบ้านถล่มถูกไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นเสาหลักกลางบ้านจริงๆแล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบคือตามหลักฮวงจุ้ยแล้วอ่ะมันไม่ควรให้เห็นเสาอยู่กลางบ้านแน่ๆแล้วหนึ่ง
แต่มันก็มีความกลวงๆนะ
ใช่ครับจริงๆอันนี้เป็นช่องชาร์จข้างใน
คือของจริงเสาอาจจะไม่ได้เบิ่มขนาดนี้แต่ว่ามันเป็นช่องชาร์ปที่รวมมาด้วยอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ใส่ชั้นวางเข้ามา
จะมีเรื่องของโต๊ะกินข้าวด้วยที่เจ้าของบ้านเขาหาซื้อโต๊ะไม่ได้
ต้องบอกว่าเมื่อกี้ที่อาจจะเห็นภาพ 3D เนาะเรียกว่าจริงๆตอนแรกอ่ะคือมันเป็นโต๊ะเหลี่ยมแต่อยู่ๆปุ๊บอ้าวกลายเป็นโค้งมน นี่เกิดจากที่อะไรฮะฮวงจุ้ยเหมือนกัน
ฮวงจุ้ยด้วย1 2เนี่ยโต๊ะกินข้าวส่วนใหญ่ที่จะไปที่เขาขายกันมันใหญ่พอมันมีช่องชาร์ปมามีผนังนี่อีกมันถูกบีบเป็นที่มาของต้องบิวโต๊ะเอง
เพราะว่าถ้าเราไปซื้อปุ๊บบางทีอาจจะไม่พอดีขอบ
อันนี้ใช่เลยไม่พอดีขอบด้วยครับ
อันนี้พิเศษนิดนึงนะฮะเผื่อใครรู้สึกว่าไม่อยากรีโนเวทแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าอยากได้เฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยสั่งทำพี่โชติ
ใช่
รับทำด้วยนะฮะ
ใช่ครับก็จะมีแคตตาล็อกสีไม้ทุกสีให้เลือกเลย
โอ้โห
ประมาณนี้ครับ
นอกจากรีโนเวทนะฮะนี่อีกพิเศษนิดนึงพี่โชตินะฮะรักบ้านหลงบ้าน มีรับทำเฟอร์นิเจอร์เป็นแบบพิเศษวัดขนาดเลย
เป็นชิ้นลอยตัววัดขนาดตามที่ต้องการเนี่ยครับ
ชิ้นลอยตัว นี่คือจุดไฮไลท์ที่หนึ่งคือเรียกว่าต้องให้ตากล้องมองทางมุมนี้คือเรียกว่ามันไม่ใช่แบบเนี้ยคือภาพเก่ามันเป็นอีกแบบหนึ่งเลยอ่ะ
แบบนี้เลยภาพเก่าเนี่ย
มันมีสติกเกอร์เป็นลายกิ่งไม้อะไรก็ไม่รู้อะ แล้วก็เป็น
แล้วก็มีซอกหลืบเล็กๆ
แต่ว่าจะเนี่ยถ้าตาม plan เราดูก่อนหน้านี้ใช่ไหม3มิติปุ๊บมันมีนี่เกาะลอยนะฮะ
เรียก island ครับ island
island เกาะลอย <laughs> ทำไมต้องเป็นเกาะลอยตรงนี้ฮะไอ island ตัวนี้
โอ้อันนี้คือเป็นเรื่องของเจ้าของบ้านท้ายที่สุดอะอยากได้ island และอยากได้ตี่จูเอี๊ยะคือเจ้าที่ด้วยซึ่งมันยากมากที่จะมี2อย่างด้วยกัน draft หนึ่งอะก่อนนั้นเนี่ยออกแบบก็คือว่าเจ้าที่อะไปไว้ข้างหลังซึ่งมันก็ผิดอีกเจ้าที่ต้องมองเห็นข้างหน้าอีกอย่างเงี้ยก็เลยปรับให้ island ตี่จูเอี๊ยะเจ้าที่อยู่ตรงนี้ด้วย
แล้วก็มีไฟตรงนี้คือพิเศษมากเลยนะฮะ
ตามดีไซน์อยากให้บ้านนี้มีลูกเล่นมีอะไรบางอย่างก็เลยใส่เข้าไปแล้วเจ้าของดันชอบเพราะตรงนี้มันปิดเปิดไฟได้ด้วยครับอันนี้
นี่
จะเป็นพวกเขาเรียกว่าวีเนียร์เป็นหินวีเนียร์ครับเป็น
อ๋อ
หินสัมผัสหินจริงนะครับ
เออโอ้ยจริงๆครับ
ใช่ครับใช่
โอ้เนื้อหินจริงๆมันจับแบบ
ใช่ครับ นะครับส่วน top เนี่ยครับก็จะเป็นหินสังเคราะห์หินสังเคราะห์เนี่ยข้อดีก็คือว่าเวลามีคราบซอสคราบอะไรหกมันจะไม่
ซื้อเข้าไปโอเค
ใช่เคยเห็นไหมที่ว่าแบบปากกาเมจิกเขียนใส่ถุงแกงแล้วเขียนแล้วก็แปะรถสีมันกลายเป็นติด
โอเค
อันนี้ไม่มีแน่เพราะว่ามันเป็นหินสังเคราะห์นาโน
ถุงแกงมาเราไม่เห็นหรอก
ใช่
วางปุ๊บเป็นรอยอันนี้ก็คือเช็ดออกง่าย
ใช่อย่างตรงนี้จะอเนกประสงค์นิดนึงก็คือว่าเราอยากจะนั่งกินข้าวตรงนี้กินอะไรเบาๆได้เลยนะฮะล้างหันไปล้างวางของแล้วก็ให้ดูฟังก์ชันตัวข้างหลังด้วยครับว่ามันมี detail ใช่ครับ
อ๋อฟังก์ชัน อ๋อนี่ฮะ detail ที่เราเห็นนะครับก็คือแน่นอนเป็นการโอ้โหซ่อนเป็นตู้นะฮะ เรื่องย้ำอีกทีผมต้องพูดเรื่อยๆเดี๋ยวบางคนผมก็ไม่มีอะไรเพราะว่านี่คือ3ล้านไง3ล้านรวมค่าออกแบบรวมค่าเนี่ยอุปกรณ์ค่าแรงช่างนู่นนี่หมดแล้วนะฮะมีปลั๊กตรงนี้ให้นะครับเนี่ยปลั๊กเสียบให้นะฮะอยากจะชาร์จแบตตรงนี้นั่งกินข้าวปุ๊บชาร์จพอดีกินเสร็จ
หรือทำขนมเค้กปั่นเครื่องปั่นก็ได้อย่างเงี้ยฮะ
ใช่เนาะผมไม่ได้ทำครัวผมไม่ได้นึกถึงไง
ใช่บางทีทำคุกกี้ทำขนมฮะก็มีเครื่องปั่นแล้วก็เสียบตรงนี้เลย
ทีนี้ไอ้ตรงโซนตรงนี้เนี่ยคือมันเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงที่เจ้าของเขา คืออันเดิมเนี่ยคือครัวมันใหญ่ถูกไหมฮะ
อันเดิมอ่ะครัวจะอยู่ข้างในอย่างเดียวแต่ว่าเดี๋ยวนี้ ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่อยู่บ้านอ่ะบางทีไม่ได้ทำครัวหนักแต่ซื้ออะไรมากินแล้วก็ต้องล้างมือต้องจัดจานกินตรงนี้เลย
อ๋อ
ก็เลยจะเป็นเหมือนกับเป็น pantry
เรียกว่าเป็นครัวง่ายๆส่วนใหญ่เป็นเน้นไมโครเวฟ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นเตาไฟฟ้าก็อาจจะต้องไปด้านหลัง
ไปด้านหลังเพราะข้างในมีครัวไทยอีกเป็นเหมือนเขาเรียกว่าครัวฝรั่งก็ได้
ทุกอย่างนี่คือการ built in ไอ้ข้อดีเฟอร์นิเจอร์ลอยกับ built in มันแตกต่างไงฮะ
โอ้ข้อดีเนี่ยคือความหนึ่งเลยฮะความสวยงามเพราะไม่มีพื้นที่ให้เราได้เห็นช่องว่างอะไรอย่างนี้เลยตามมาคือเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานเราใช้ตู้ได้ถึงเต็มถึงฝ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเก็บพื้นที่เนี่ยอย่างเงี้ยตู้ทุกใบที่เห็นคือเป็นตู้หมดเลยเป็นลิ้นชักหมดเลย แสดงว่าใช้งานได้หมดนะฮะอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทำความสะอาดด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตู้ที่ยกลอยมาเนี่ย
อืม
ฝุ่นบนหลังตู้จะเยอะมากก็ประมาณ3อย่างเนี้ย
อ่ะเรามาต่อตรงนี้นะฮะที่ครัวกันเลยนะครับเรียกว่าแบบเดิมนะฮะ before คืออะไรคือผมไม่เข้าใจว่าอันนี้คือเทรนด์เมื่อ10 ปีที่แล้วเหรอที่เราชอบเป็นหินหินกัน
ใช่
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้ตรงหลังกล้องเราเนี่ยมันเป็นห้องน้ำทีนี้ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยคือเจ้าของบ้าน ชอบคือแต่ละชั้น3ชั้นห้องน้ำคนละดีไซน์อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคล
เขาก็ไปเลือกที่บุญถาวรไปดูชอบอันไหนก็หยิบอันนั้นเลย
เราก็เลยจะไม่ได้พูดถึงแล้วกันเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้อยู่ในคอนเซปต์
ครับ
เราดูที่เป็นคอนเซปต์ตรงนี้ดีกว่า นี่คือ ที่ใช้ห้องครัวที่เราเห็นแหละครับเป็นสีน้ำตาลแบบ
เดิมนะฮะเป็นอัน
เกิดอะไรขึ้นพี่ทำไมต้องแบบ
คือ
ทุบทิ้งขนาดนั้น
ต้องจัดฟังก์ชันต้องแบบเรียกว่าจัดฟังก์ชันใหม่ต้องทุบกั้นแล้วก็ทลายกำแพงเพื่อที่จะขยายห้องครัวแล้วก็ทำห้องนอนอีกห้องหนึ่ง
ครัวเก่ามันใหญ่ไป
ใหญ่ไปแล้วก็นั่งกินข้าวข้างในอึดอัดมากเลยมัน feel แบบถ้าดูในภาพอะจะเห็นว่าครัวด้วยโต๊ะกินข้าวเยอะแล้วอยู่หลังบ้านแล้วเป็นหินหินแบบบรรยากาศมันไม่ค่อยน่ารื่นรมย์ก็เลย อ่ะเจ้าของบ้านบอกฟังก์ชันเนี้ยอยากมีผู้สูงอายุห้องผู้สูงอายุหนึ่งห้อง
อ๋อ
และผู้สูงอายุชอบทำกับข้าวด้วย
ทำไมต้องเป็นสีเขียวครับเนี่ย
ลูกค้าอยากได้สีเขียว
อ๋อ
พออยากได้สีเขียวเราก็ออกแบบ 3D เขาดูก่อนถ้าดูตาม 3D จะเห็นเลยว่าแยกแทบไม่ออกเลยว่าแบบกับของจริงอ่ะมันเหมือนกันมาก
ก็จะมีแค่บางจุดที่บอกที่บางทีเราจะมีตกลงกับสินแส ตรงนี้แก้
ใช่อย่างเช่นแบบอ่ะตำแหน่งของครัวตำแหน่งของเตาแก๊สอยู่ตรงนี้ซิงค์อยู่ตรงนี้
อื
แล้วข้อจำกัดคือว่าขอให้มีประตูปิดเปิดให้ระบายอากาศได้ด้วยให้มีช่องแสงจากธรรมชาติได้ด้วย
ม เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูห้องนอนแล้วนะฮะนิดนึงนี่ตามเทรนด์เลยนะฮะนี่มุ้งจีบนะครับเรียกว่า มันก็สะดวกดีนะผมว่าแล้วก็มันก็เนี่ยพอเก็บปุ๊บเปิดเฮ้ยมันดีมากเลย
รับลมได้เต็มที่เลย
ใช่ฮะเราเปิดอย่างเงี้ยปั๊บ ปึ๊บ กันยุงได้ลมเข้า
คือตอนนี้ถ้าเป็นบ้านสมัยใหม่ก็ใช้มุ้งจีบกันหมดแล้วแหละแต่ว่าข้อจำกัดก็คือว่าหนึ่งเนี่ยมันราคาสูงกว่ามุ้งธรรมดานิดนึง
เรามาดูห้องนอนกันครับ ปึ๊บเปิดมานะฮะ เรามาดูกันและนี่คือห้องครัวเก่า
ใช่ห้องครัวมันใหญ่ก็ตรงนี้ก็จะวางเป็นโต๊ะกินข้าวกับห้องครัววางอยู่แอเรียเนี้ย เรากั้นมาใหม่เลย
คอนเซ็ปต์ที่บอกเมื่อกี้ที่พี่โชติบอกครับว่าเจ้าของมีผู้สูงอายุ
ใช่ครับ
อยากให้อยู่ใกล้ครัวใกล้ห้องน้ำ
ใช่ครับ
แล้วก็ยังสามารถตรงนี้เห็นหน้าบ้านได้
ซึ่งห้องนี้ฟังก์ชันค่อนข้างจะครบเลยฮะคือว่าแบบอย่างเงี้ย ก็จะเห็นวิวด้านนอกเลย เนี่ย จะเห็นว่าใครมารถใครมา แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่โต๊ะนั่งทำงานก็ได้มีทีวีมีตู้เสื้อผ้ามีเตียงคือครบเหมือนห้องโรงแรมห้องหนึ่งอะ
อันนี้มีอย่างหนึ่งนะผม เพิ่งสังเกตแล้วกันอย่างนี้ เมื่อก่อนเนี่ยการ built in เนี่ยเราจะเจอแต่อย่างเงี้ย คมสันเหลี่ยม ผมเพิ่งรู้ว่า เพิ่งสังเกตแล้วกันเนาะอย่าเรียกเพิ่งรู้เพิ่งสังเกตเดี๋ยวนี้ก็สามารถทำเป็นมนได้แล้วเนียนด้วย
อ่า
เป็นไม้
ฮวงจุ้ยหนึ่งสองเนี่ยความอันตรายสมมติว่าเรา เดินชนอย่างเงี้ยพื้นที่มันแคบมันก็จะอาจจะเกิดการบาดเจ็บนิดหน่อย แล้วก็อย่างเช่นอย่างตัวเนี้ยฮะด้วยความที่ห้องมันพื้นที่ไม่ได้กว้างมากบานก็เลยจะเป็นบานเลื่อนเอา
เป็นบานเลื่อนแทนนะฮะ
ใช่ครับ
ตู้เสื้อผ้านี่ก็ built-in ทุกอย่างเลยนะ
ใช่
ตอนนี้ผมเจอเฟอร์นิเจอร์ลอยก็ไม่กี่ชิ้น อย่างพวกโซฟาแล้วกันที่เป็นลอยลงมา
ใช่ครับ
ประมาณนี้และนี่คือห้องนอนแรกนะฮะนี่คือชั้นหนึ่งหมดละเดี๋ยวเราไปดูชั้น2นะครับอันนี้เราจะมาชั้น2คือต้องบอกว่าบันไดเนี่ย ถ้าเราดูจากรูป before อะมันไม่มีอะไรแต่จริงๆมันมีคือสิ่งแรกเลยราวที่เราเห็นเนี่ยนะ
ใช่
เนี่ย คือตอนแรกมันเป็นฝั่งนี้ถูกไหมพี่
ใช่ฝั่งนี้
มันแบบก็คือตามยุคสมัยนั้นแล้วกัน
อ่าใช่
อันนี้เป็นแนวคิดไงครับที่เป็นแบบเป็นไม้มาแบบเนี้ย
มันให้มันเข้ากับสไตล์บ้านที่เป็นมินิมอลครับ
เราพื้นนี่ก็ปูใหม่ทุกอย่าง
ใช่ครับ อย่างพื้นนี้ก็จะเป็นบันได SPC
ตอนนี้ต้องบอกว่าชั้น 2 เรามี 2 ห้อง เราจะดูห้อง master เลยไหมฮะ
แล้วแต่คุณลิงก์เลย อยากดูห้องไหนก่อน สวยทั้งคู่
อ่ะเอาห้องนู้นก่อนแล้วกัน เราอย่าเพิ่งดู master เลย อ่ะอย่างที่บอกนะฮะตรงนี้เราผ่านมาปั๊บมันคือห้องน้ำ
ห้องน้ำเนี่ย จะเป็นแบบ his and her มาถ่ายตรงนี้ได้เลย แล้วความพิเศษก็คือว่าโอเค อยากแปรงฟันพร้อมกัน อยากอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าตรงนี้คือที่เก็บของ
โอ้ โอ้
ใช่ เก็บของเก็บสบู่แชมพูอะไรได้เยอะ ไม่พอนะฮะ ตรงนี้ให้เก็บอีกอันหนึ่งได้ด้วย
โอ้โห
อันนี้จะเป็นงาน built in ไงฮะ คือถ้าเราทำห้องน้ำอ่ะถ้าเราไม่มี built in เข้ามาช่วยอะมันก็จะเป็น กระจกอันหนึง เก็บของไม่ค่อยได้อะไรแบบเนี้ยครับ
มาดูกันต่อ ห้องนี้ที่บอกนะครับ ห้องนอนที่2แล้วกัน
อ่ะห้องนอนที่สองให้คุณลิงก์เดาว่า น้องเป็นผู้ชายผู้หญิง
ดูจากโทนสีมันหวานๆนะผมว่าผู้หญิงแหละ
ถูกต้องครับคุณลิง <laughs> ถูกต้อง
หวาน
คือเด็กเดี๋ยวนี้ก็จะมีส่วนร่วมในการที่เลือกวัสดุเลือกสีเองละทางเราก็จะคู่กับน้องเข้าไป ไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนที่ว่าทำบ้านให้เสร็จแล้วก็เข้ามาแล้วก็อยู่แล้วก็นอนแล้วก็มีความสุขไม่ใช่เดี๋ยวนี้เด็กเลือกมากๆแม่หนูอยากได้ตู้เก็บตุ๊กตาเก็บหนังสือก่อนหนูอยากได้โต๊ะอ่านหนังสือคุณแม่หนูอยากได้โต๊ะเครื่องแป้ง
อื้อหือ
คุณแม่หนูอยากได้มุมนั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมี detail แล้วก็สีอะไรที่เขาต้องเลือกเอง
ห้องที่เปลี่ยนแปลงในห้องนี้นะฮะ เราเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วกัน มุมนี้ถ้าดูภาพ
ใช่ครับ
before
ใช่ครับ
มันแบบ อ่ะจริงๆมันมี2ประตู
เป็นห้องน้ำไปด้วยไงที่มันมีประตูห้องน้ำ
อ๋อ นี่ก็คือเป็นการปิด คือเมื่อก่อนห้องนี้ ห้องน้ำตรงกลางเนี่ยมันสามารถเข้าออกได้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่
แต่เราเปลี่ยนไอ้ตรงประตูนั่นแหละให้กลายเป็น
His and her
His and her ไอ้ตรงอ่างใช่ไหมฮะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งไปแทน
เพราะอย่างหนึ่งคือลูกค้าบอกว่าทำไงก็ได้ให้ห้องน้ำไม่อยู่ในห้องนอน ยอมเปิดออกไป ด้วยเรื่องกลิ่นด้วยเรื่องฮวงจุ้ยครับ
ฮวงจุ้ย แต่ยุคนั้นมันเทรนด์มันฮิตถูกไหมฮะประตู
ใช่ครับอย่าง detail ตรงนี้ครับคุณลิงเนี่ยสามารถเก็บ
อืม
ของได้อีกนะฮะ
เป็นแบบ soft close ด้วย
ใช่ครับเนี่ยวิธี soft close คืออย่างเงี้ยเนี่ยผลักไปแรงเท่าไหร่ก็ได้เนี่ยมันก็จะ
อืม
เก็บสองฝั่งเลยเงี้ยครับ
แสดงว่าลิ้นชักทั้งหมดในบ้านตั้งแต่ชั้นแรกมา soft close
soft close หมดเลยครับถึงบอกว่ามัน detail แบบมันเยอะอยู่
เริ่มรู้สึกไม่แพงละ
ไม่แพงแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งจะรู้ว่าไม่แพงเลย
<chuckles> เริ่มไม่แพง ใช่เพราะว่าบางคนบอกโอ้โฮก็ไม่เห็นมีอะไรนะปุ๊บพอขอดูพิสูจน์อีกอันหนึ่งแล้วกัน แรงๆเลยใช่ไหมครับ
ได้ครับแรงๆนี่
เออ อ๋อมันเป็น soft close โอเค
ใช่ครับ
อีกอันหนึ่งเมื่อกี้ผมเห็นภาพ before ก่อนอีกจุดหนึ่งนี่
หัวเตียง
ตอนแรกมันเป็นหลุมอะไรก็ไม่รู้ยุคนั้นน่ะที่เขาฮิตกัน
ใช่ ใช่ครับ
แต่นี้แนวคิดอะไรครับที่
ก็คือตรงนี้เป็นซ่อนไฟเกิดน้องเขาตอนคืนอยากจะปิดเหลือแค่ไฟตรงนี้ก็ได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือว่าเราให้สวิตช์สองทางมาคุมเมนไฟของห้องนี้ด้วยเหมือนกับว่าไม่ต้องลุกไปปิดเปิดสมมติจะเข้านอนก็ปิดจากตรงนี้ได้เลย
อ๋อ อืมโอเคปั๊บปิดนอน
ครับ เราอยากจะชาร์จแบตที่หัวเตียงไฟอ่านหนังสือก็สามารถเพิ่มได้เพราะว่ามี option ของปลั๊กทั้งสองฝั่งเลย
เออลืมไปบ้านนี้ปลั๊กเยอะมาก
ใช่ครับปลั๊กเยอะมากใช่
<laughs> ลืมไปเมื่อกี้ผมก็เห็นตั้งแต่ด้านล่างเออเฮ้ยบ้านนี้ปลั๊กเยอะจริงๆแต่ชั้นล่างแล้ว
เพราะตาม หลักความเป็นจริงอ่ะเราอ่ะใช้ปลั๊กเยอะแต่เราอาจจะไม่รู้ตัว
มันก็จริง
ใช่ไหมฮะ
อืมก็จริงครับอืม
เพราะอย่างเงี้ยอ่ะต่อมีปลั๊กทุกที่แม้กระทั่ง ใต้เนี้ยก็ยังมีปลั๊กสำหรับเสียบคอมพิวเตอร์ในอนาคต
อ้าวโอ้โฮ
เนี่ยครับ
อ๋อเดินลอยมีรู
ใช่ครับ
สายขึ้นมานี่ห้องแรกนะครับโอเคอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับอันนี้อาจจะคุยกันไปคือบางคน อยากจะรู้เหมือนกันบ้านหลังเนี้ยเราก็ลืมพูดมันกี่ตารางเมตรครับบ้านเนี้ย
บ้านหลังนี้ครับประมาณ230ตารางเมตร3ชั้นนะฮะ
ตรงนี้ตรงกลางเดี๋ยวเรามาคุยอีกรอบหนึ่งเรามาดู master ก่อนดีกว่า
master นะครับ
อืม เอ๊มีอะไรเปลี่ยนแปลงเริ่มจากตรงนี้ก่อนอันนี้ไม่เหมือนเดิม
อันนี้ไม่เหมือนเดิมครับใช่จากเดิมเนี่ยประตูตอนแรกจะเป็นสีน้ำตาลทึมๆหน่อย
ทีนี้เราเข้ามานะครับคือคอนเซปต์ของห้องนี้อันนี้ผมนิยามแล้วกันแต่ห้องนี้เรียกว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งเป็น
เปิด เหมือนคอนโดฮะอันนี้เปิดเข้ามาเป็นคอนโดเลยก็แปลว่าจะเจอโซน living นี้ก่อนนะฮะ
เนี่ยบางคนงงเฮ้ยไม่นี่เมื่อกี้ห้องนั่งเล่นเราผ่านมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
อันนี้มีห้องนั่งเล่นอีกแล้วนะฮะ
ขยายความนิดนึงว่าด้วยความที่ว่ามีผู้สูงอายุบางทีคุณแม่เขาอยากจะดูข่าวข้างล่างเป็นครอบครัวที่ว่ามีลูก2คน
อา
ก็แปลว่าเกิดเด็กอยากดูการ์ตูนอยากจะทำการบ้านไม่ไปกวนกับผู้ใหญ่การแบบจัดฟังก์ชันให้เจ้าของบ้านได้ใช้ได้อย่างเต็มที่เลย
ผมว่าห้องนี้นะทำเป็น home theater อะไรได้นะ เรียกว่า ข้างล่างเป็นไงข้างบนก็เหมือนกันนะฮะโอ้โฮ โห มีไฟนะฮะ อันนี้ตู้เก็บ figure ได้ของจริงเลย มีไฟโชว์ด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห คือมีสิ่งหนึ่งนะ เมื่อกี้เราอยู่ด้านล่างเนี่ยแล้วผมยังมีความรู้สึกเสียงก้อง แต่ห้องนี้ไม่แน่ใจว่าใส่ sub อะไรเข้ามาหรือเปล่าทำไมรู้สึกมันเสียงมันไม่ก้องเลยฮะ
จริงๆในผนังเนี่ยผมได้กุฉนวนกันเสียงไว้ด้วย
อ๋อ ถึงว่าทำไมเนี่ยเราพูดรู้สึกเสียงมันไม่ก้องฮะ
ใช่ครับ
เออ ก็เลยจะบอกว่าเนี่ยห้องนี้ทำเป็น home theater ก็ทำได้นะ
ใช่ครับ
เนี่ยคือผมนึกไม่ออกอะจากภาพ before คือไม่มีอะไรเลย เป็นตอนเนี้ยงง
เดี๋ยวคุณลิงลองให้ดูภาพ before เนี่ยก็จะอาจจะตามไม่ค่อยทัน แต่ว่าก็คือเนี่ย before after คืออย่างนี้เลย อย่างอันเนี้ยฮะที่บอกว่าเป็นเหมือน pantry อีกอันหนึ่งคุณลิงทราบไหมอันนี้เอาไว้วางอะไร
อันนี้เหรอผมอาจจะมองว่า วางแบบ เฮ้ยแต่มันก็ไม่มีอะไรให้วางเสื้อผ้าก็ไม่ใช่เนาะมัน
แต่มีปลั๊กนะฮะ
เอาตู้เย็น
ใช่
โอ้โห
แปลว่าอยากดูหนังใช่ไหมฮะกินผลไม้เปิดตู้เย็นมาล้างนิดนึงกินนั่งดูหนังไป
อา ปุ๊บ อืมแต่เต็มที่ก็ประมาณน่าจะ5-6คิวนะ
ใช่ครับ
พอดีพอดีเป็นอีกคอนโดหนึ่งจริงๆอะโลกส่วนตัวเลยอะจุดไหน
แต่คอนโดตรงนี้ไม่ใช่ว่า living ตรงนี้แล้วไปนอนตรงนู้นไม่ใช่นะอันเนี้ยมี master bedroom ในนั้นอีก
ทีนี้เรามาดูคอนเซปต์โอ้โฮจะบอกว่าแสงตอน4โมงเนี่ย โอ้โฮกับไอ้มุ้งจีบเนี่ย ถ่ายแบบได้เลยนะครับเนี่ยสวยมากเลยโอ้โฮแบบเนี้ยแสง นี่คือคอนเซปต์อะไรครับเนี่ย
มุมเนี้ยลูกค้าเขาอยากได้มุมเป็นเหมือนคาเฟ่ก็แบบที่คุณลิงบอกว่ามันเหมือนกับไปคาเฟ่ไหม
เออใช่ๆที่บอกเหมือนนั่งถ่ายรูปได้ตรงมุมเนี้ย
ใช่ ก็สามารถนั่งอ่านหนังสือดูทีวีเล่นกับน้องทำการบ้าน
อ๋อ อืม เรามาดู Master Bed อื้อฮือ โอ้โฮเข้ามาเข้ามา Come on come on come on โอ้ไปไหนๆมีแหมพี่โชติมีกั๊กไว้ก่อน <laughs> อันนี้
กักไว้ก่อนกักไว้นิดนึง เดี๋ยวขอปิดประตูก่อนนะ
คือตอนแรก before อะมันเป็นกระจกแล้วก็เป็นไอ้ที่ก่อสร้างถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เนี่ยผมดูไม่ออกเลยนะเอาจริงนึกไม่ออกอะมันใช่ห้องเดียวกันเหรอ อันนี้มันเป็นห้องอะไรครับเนี่ย
เนี่ยครับให้ถ้าคุณลิงดูก็จะประมาณอย่างเงี้ยไอ้ที่เรายืนอยู่เนี่ย เราจะยืนอยู่ประมาณแถวแถวเสาเนี่ย
อืม เดี๋ยวให้ดูเสานิดหนึ่งเดี๋ยวภาพประกอบนะฮะเสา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 ก็คือเสาเสาไหนฮะ <laughs> เนี่ยผมบอกแล้วคืองงเลยดูไม่ออก
เสาคือหน้าเสานี้เพราะว่าข้างหลังมันมีอีกห้องหนึ่งก็คือตรงนี้แต่เรายังไม่ให้ดูเราให้ดู
อ๋อ
ฝั่งนี้ก่อนเพราะว่าจุดที่คุณลิงอยู่เนี่ยมันคือ walk in closet เก็บของเก็บเสื้อผ้าได้เยอะมาก
โอเคเป็นตู้เสื้อผงเสื้อผ้า built in เหมือนเดิมเช่นเดิมนะฮะมีฟงมีไฟ
ใช่
มาเรามาดู
มาคุณลิงนำเลยครับ
master ว้าว โอ้โฮ ชอบอย่างหนึ่งมีแค่ห้องเมื่อกี้ห้องแต่งตัวอันนั้นไม่ซีเรียส สิงก้องแหมเข้ามาตรงนี้คือไม่ก้องอีกแล้ว
ใช่ครับ
ทั้งๆที่มันยังไม่มีอะไรเลยนะ ห้องเปล่านะฮะ เนี่ยก็เป็น built-in นะเขาเป็นตู้เสื้อผ้าโดยทั่วไปปกตินะครับ ที่เรารู้กันแล้วก็เตียง 6 ฟุตกับ 3 ฟุตครึ่งนะฮะ
ใช่ ก็คือนอน 4 คน คือก่อนที่เราจะทำออกมาเสร็จอะเราต้องคุยกับลูกค้าแล้วว่าห้องนี้นอนกี่คนจะจัดวางเตียงไง จะสังเกตว่าพอเราวางเตียง 2 เตียงเข้าไปมันพอดีกับพื้นที่ อีกอย่างหนึ่งคืออย่างห้องเนี้ยเขาบอกว่าเป็นห้องนอนไม่มีทีวี คือลูกค้าไม่เหมือนกันแต่ละคนบอกว่า ฉันอยากมีทีวีใหญ่ๆในห้องนอนก็มี
อ่า
อันนี้คือไม่มีเลย
อย่างที่บอกข้อดีของทำ 3D ก่อนถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ทำ 3D ก็เลยจะได้เห็นว่าเออฉันไม่เอาอันนี้ได้ตัดออกแก้ไขให้จบที่ 3D แล้วลงมือทำ
ใช่
มันจะได้ไม่เสียเวลา
แล้วก็อย่างเดี๋ยวคุณลิงลองดูโต๊ะตรงนี้ก็ได้ครับโต๊ะแต่งตัวเนี่ย
อ่ะอันนี้นิดนึงนะก็น่าจะเหมือนเดิมเนาะ soft close ปุ๊บ
อืม
อีกแล้วนะฮะมันมีอะไรพิเศษมากกว่านี้ไหมฮะ
ก็โต๊ะแต่งตัวจริงๆมันต้องมีกระจกนะฮะกระจกสองหน้า แต่ว่าเนี้ยอันเนี้ยไม่เห็นกระจก
อย่าบอกนะฮะไม่เอาทีวีไม่เอากระจก
กระจกอะเอาแต่ว่าไม่อยากให้เห็น
ฮวงจุ้ยอีกแล้ว
ฮวงจุ้ยก็เลยทำเป็นตัว C นั่นขึ้นมา คุณลิงลองไปดึงตัว C ออกมาสินั่นนะครับโอเค
เมื่อกี้ผมเกือบดึงแล้วเนี่ยอ๋อให้สไลด์ใช่ไหม
สไลด์ สไลด์พูดผิดฮะให้สไลด์
เพราะว่าเมื่อกี้ปุ๊บเอ๊ะ
เป็นไงฮะ
มันดึงไม่ได้อ๋อแม่มีซ่อนมีซ่อน
อ่า
เฮ้ย
ก็แก้ฮวงจุ้ยอีกอย่าง
แม่บ้านนะฮะก็ไม่เสียอารมณ์ฉันไม่มีในห้องแต่งตัว แล้วก็บางคนอาจจะเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยก็สามารถปิดได้อะแต่งหน้าเสร็จแล้วก็ปิดซะจบแล้วถ้าเกิดแม่บ้านนะฮะชอบเครื่องสำอางมากเลย1 2 3 4 5
มองมุมนี้ไม่เห็น แต่ว่าจริง ๆ มี
เนี่ย5ชั้น
เยอะมาก
ซื้อไปเลยครับ
ใช่
มีเก๊ะอีกครับ ข้างล่างอีกครับซื้อไปเลยครับแม่บ้านครับโอเคโอ้นี่คือชั้น2เอาจริงนะ
อืม
detail มันเยอะ แล้วก็รายละเอียดที่เรียกว่ามองไม่เห็นอีก
ประตูเนี้ยคุณลิงว่าไปไหนอ่ะ
มันดูแบบเตี้ยผิดปกติอะ
จริง ๆ ก็ประตูอะความสูงมันประมาณ 2 เมตรอยู่ละแต่ว่าส่วนเนี้ยมันอาจจะไม่ได้สูงมากเพราะว่ามันส่วนต่อเติม แต่ว่าประตูห้องอันเนี้ยมันก็คือว่าด้วยความที่ถ้าสังเกตดูเสื้อผ้าเราเยอะใช่ไหมเราก็ต้องเป็นอะไรอ่ะเป็น
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเปิดไปเลย
นะ
อ๋อคอนเซปต์คอนโด
ใช่
นี่ไง อ๋อ เป็นห้องซักล้าง
คือเตรียมระบบไว้ให้หมดเลยฮะเป็นก๊อกเป็นน้ำทิ้งสำหรับเครื่องซักผ้าแล้วก็ปลั๊ก
ปลั๊กเยอะอีกแล้วนะฮะ
ใช่ จริง ๆ ตรงนี้ที่คุณลิงยืนอยู่ตรงเนี้ยทำอะไรก็เป็นส่วนอเนกประสงค์อะอาจจะวางตะกร้าผ้าเอาราวแขวนผ้ามาวางก็ได้ เสียบเครื่องชาร์จดูดฝุ่น
หรือจะตู้เย็นไม่อยากไว้ตรงนั้นมาไว้ตรงนี้
หรือจะรีดผ้า
ตรงนี้ก็ได้ เออเนาะโหคิดหมดเลยแล้วก็มีระเบียงเพิ่มอีก
ใช่
คอนโดชัดๆ เรียกว่ามีคอนโดซ่อนอยู่ในบ้านนะ
ใช่
<laughs> นี่คือชั้น2นะฮะเดี๋ยวแต่ชั้น3นี่เดี๋ยวให้เราดูคร่าวๆแล้วกันต้องบอกว่าชั้น3นี่อาจจะไม่ได้มี detail อะไรเยอะเรียกว่าเป็นการตกแต่งเฉยๆคือยังไม่ได้มีการ
รีโนเวทไว้สำหรับอนาคต
built in
ใช่ครับ
ก่อนที่เราจะไปชั้น3นิดนึงนะฮะเมื่อกี้ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเราเห็นดูจากภาพ before
จริงๆพื้นที่ตรงนี้เราอยากให้เป็นที่เก็บของเพราะว่าเวลาเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อกระดาษทิชชู่สบู่แชมพูยาสีฟันที่มันต้องใช้ประจำวัน มันเยอะนะฮะเราไม่อยากเก็บในห้องมันรก เอาเก็บหน้าห้องน้ำอะไรเป็นตู้เนี่ยอันนี้ก็อาจจะเก็บแบบได้เยอะมากก็จะมีกระจกอันนึงเพื่อเราได้ส่องตัวเองก่อนออกไป
โอ้เก็บได้เยอะเลยโอ้1 2 3โอ้4ช่องโอ้มีตรงนี้เยอะมาก
เยอะ
อันนี้คือชั้น2ไปขึ้นมาชั้น3นะฮะก็แนวคิดเหมือนเดิมจากชั้น1มาชั้น2ก็คือราวไม้ก็ปูด้วย
กระเบื้องอย่าง
SPC
SPC ใช่
ห้องเปล่าๆแล้วกันเริ่มจากห้องนี้นะฮะเราก็จะเห็นเนี่ยห้องโล่งๆเลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องอินเสิร์ตอะไรละเพราะว่ามันยังไม่ได้ทำอะไรนะแต่ว่าก็มีการตกแต่งคือม่าน
จริงๆไม่ทำอะไรก็ทำทั้งหมดนะเพราะจากห้องเดิมเนี่ย ก็ฝ้าเราเปลี่ยนใหม่ไฟเปลี่ยนใหม่
อ๋ออีกนิดนึงไอ้คำว่า3ล้านเนี่ย หลังคาที่รั่วก็ต้องเก็บ
ใช่ครับ
ใช่ไหมที่บอกมันจะมีอะไรพวกท่อน้ำ
แฝงอยู่ใช่
สายไฟ
สายไฟนี่เดินใหม่ทั้งหลังนะฮะ
เพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้มันไม่มีปลั๊กเยอะถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เอาแค่ห้องนี้นะผมนับหน่อย อันนี้แค่ห้องเปล่าๆนะ ปลั๊ก1จุด2จุด3จุด4จุด มีไว้ทำอะไรครับ
มีไว้ก่อนไม่เป็นไรไม่ใช้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคแล้วก็ไอ้ที่แพงผมว่าไอ้ม่านนี่น่าจะแพงมากเลยอันหนึ่ง
หลังคาเนี่ยนะก็เป็นของชั้นสองในโซนห้องนอนเนี่ย
ตอนนี้เราเปิดม่านมาเนาะคืออย่างเมื่อกี้ที่บอกว่ามีหลังคาเนาะที่ มีการเก็บงานไม่ว่าจะเป็นม่านอะไรพวกเนี้ยไอ้หน้าต่างอลูเนี่ยมาดูโซนห้องนอนชั้น2เมื่อกี้เนี่ย ต่อเติม พูดถึงเรื่องการต่อเติมครับพี่โชติอันนี้มันมีปัญหาอะไรไหมฮะที่ต้องข้อควรระวัง คือถ้าเกิดใครติดต่อมาหาพี่โชติเงี้ยเฮ้ย ฉันอยากต่อเติมอะแต่ฉันกลัวเพื่อนข้างบ้านอะ
จริงๆแต่ละเคสแต่ละบ้านมันไม่เหมือนกันเพราะว่าอย่างบางบ้านบางหลังอะ เพื่อนบ้านเขาต้องคุยกับเพื่อนบ้านก่อนอันดับแรกเลยถ้าเพื่อนบ้านโอเคยินยอมก็ง่ายที่สุด อันที่สองก็นิติด้วยนิติให้ต่อเติมเพื่อนบ้านต่อเติมก็ไม่น่ามีปัญหาคราวนี้ก็จะเป็นเรื่องของความแข็งแรงละว่าการต่อเติมแบบไหนลงเข็มหรือไม่ลงเข็มอะไรเงี้ยครับ
แต่บ้านนี้3ล้านก็คือลงเข็มแน่นอน
ลงเข็มแต่ว่าหลังเนี้ยฮะคือลงเข็มเขาลงเข็มไว้แล้วเขาทำโครงสร้างไว้หมดแล้ว
อ๋อคือเกิดจากไอ้นิดนึงคือบ้านหลังนี้เนี่ยที่เราเห็นภาพ before เมื่อกี้ที่เขามีการก่อแล้วอันนั้นคือไม่ใช่ของพี่โชติทำถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนั้นคือเกิดจากช่างทิ้งงาน
ใช่ของเจ้าของเดิมแล้วเขาก็เลยปวดหัวละเขาก็เลยขายบ้านหลังนี้ทิ้งในราคาที่อาจจะไม่ได้แพงมาก เราก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ต้องทุบทิ้งมันดีอยู่แล้วเดี๋ยวทำให้มันสวยได้แบบที่เห็นอย่างนี้ครับ
เนี่ยครับที่บอกว่าการที่เฮ้ยบางคนบอกว่าหุ้ย3ล้านแพงจังเลยคือ3ล้านรวมค่าออกแบบ 3D แก้งานได้3ครั้งไหนจะพวกอุปกรณ์ของค่าแรงช่างพวกนี้แต่ผมต้องย้ำก่อนเนาะคือถ้าวันนี้เรามาเนี่ยเป็นมกราปี68คลิปนี้คุณอาจจะมาดูปี 6970 ผมไม่รู้อนาคตมันจะขึ้นไหมต้องคุยกัน
อ่าใช่ ใช่เพราะว่าค่าของค่าอะไรนี่ก็ขึ้นทุกปีเหมือนกัน
ถ้าสนใจนะครับเห็นเนี่ยสภาพการออกแบบอย่างเงี้ย3 ล้านคุณคิดว่าแพงไหม3 ล้าน 3 ชั้นนะมาลองคุยกันก่อนได้
ได้ครับ
เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางย้ำอีกรอบหนึ่ง YouTube ใต้คลิป Facebook ข้างบนนี้นะฮะรักบ้านหลงบ้านทักเข้าไปเลยบอกมาจาก Linkไปเรื่อยนะฮะเรียกว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งละกันนะฮะใครสนใจที่จะ รีโนเวทบ้านนะครับที่คุณเห็นเราเล่ามาเนี่ยทุกอย่างรวมหมดแล้ว
รวมหมดแล้วใช่ครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่โชติ
ครับขอบคุณครับคุณ
ครับผม
Link ครับ
สนใจติดต่อมาเลยนะฮะรอบหน้าจะไปบ้านที่ไหนนะฮะรีโนเวทแบบไหนนะครับไอ้ต้องแยกออกมาจากฟลิปบ้านแล้วนะครับต้องบอกก่อนไปแล้วครับ
ครับ
นี่ครับ ประมาณนี้อันนี้คือห้องน้ำนะครับทิ้งท้ายนิดนึงก็คือชั้น3นี่ทางเจ้าของเขาอยากได้แบบนี้นะฮะก็คืออาจจะไม่ได้มีอะไรแล้วก็อันนี้จะคล้ายๆด้านหลังการตกแต่งนะครับก็เรียกว่าไม่มีอะไรเป็นการรีโนเวทนะฮะเพื่อรอจะ built-in ภายในอนาคตก็ได้หรือไม่ built-in ก็ได้ครับ
อืม
นี่เป็นแบบนี้นะครับรวมม่านรวมทุกอย่างประตูทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยเนาะ โอเคไหมโอเคชอบกดหัวใจกดติดตามไป